สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการซื้อสะสม แล้วก็เริ่มต้นสร้างกองทัพ Adeptus Custodes ก็ขอเริ่มต้นที่ข้อมูลทั่วไปก่อนเลยนะครับ Custodes เนี่ยเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่เหนือชั้นยิ่งกว่า Space Marine โดยที่นักรบในหน่วย Custodes ทุกคนสามารถเรียกได้ว่าตำนานได้ ทั้งในด้านการต่อสู้ และก็ด้านสติปัญญา กองทัพ Custodes ส่วนมากนะครับจะทำหน้าที่เป็นองครักษ์ประจำตัวของ The Emperor แต่ในยุคที่โรบูเต้กาลิแมนกลับมา พวก Custodes เนี่ยก็ส่งกองกำลังขนาดเล็กไปกำจัดศัตรูของ Imperium ด้วยหลักการที่ว่าเปิดก่อนได้เปรียบ และก็เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับกองทัพอื่นๆของ Imperium นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีหน่วย Sister of Silence กองกำลังหญิงล้วนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไล่ล่า Psyker โดยที่สมาชิกในหน่วยนี้ทุกคนเป็น Blank หรือว่าเป็นมนุษย์ที่ไร้ตัวตนในมิติวาร์ปที่แค่อยู่ใกล้ก็ทำให้ Psyker อ่อนกำลังลงได้ ในส่วนถัดไปนะครับก็จะพูดถึงในด้านของ gameplay หรือว่าแนวทางการเล่น Custodes เป็นทัพที่มีจำนวนโมเดลน้อยกว่าทัพอื่นๆ เน้นทหารหน่วย Elite และก็ เอช คิว ที่มี stat ที่ดีมากๆ ในการเอาชนะศัตรูที่มีจำนวนมากกว่า ด้วยความที่มีโมเดลน้อยนะครับทำให้ทัพ Custodes เนี่ยเป็นทัพประหยัดเงินสำหรับใครหลายๆคน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับ การเล่นเพื่อดึงประสิทธิภาพของกองทัพ Custodes ให้ออกมาได้มากที่สุด ยูนิตที่ดีในหลายๆ ส่วน ยังไม่มีโมเดลพลาสติก แต่เราต้องไปซื้อโมเดลเรซินจาก Forge World ที่เป็นบริษัทย่อยของ Game Workshop แทน ซึ่งข้อเสียใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือราคาที่แพง และเรซินก็เป็นวัสดุโมเดลที่ใช้งานได้ยากสำหรับผู้เล่นมือใหม่ ผมเลยอยากแนะนำว่าในการเริ่มต้น เราซื้อแค่โมเดลพลาสติกไปก่อน ถ้าถูกใจทัพ Custodes จริงๆ ค่อยไปลงทุนกับ ยูนิต Forge World ส่วนในปัจจุบัน Ninth Edition Custodes ก็เป็นทัพที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ถ้าจัดอันดับอะไรก็อยู่ tier บนๆตลอด ในด้านกฎหลักๆ ก็มีการเลือก Shield Host ที่เหมือนกับ chapter ของ Space Marine แต่ละอันก็มีสีประจำตัวที่ต่างกัน ให้ buff ต่างกัน ตัวอย่างเช่น The Emperor Chosen ก็เป็นตัวเด่นของฝ่ายนี้นะครับ ภาพ art ภาพโมเดล ก็มักจะเป็นของฝ่ายนี้ แล้วก็ในเกมเองก็เป็น Shield Host ที่น่าจะเก่งที่สุดแล้ว ถัดไปก็คือ Shadow Keeper เป็นหน่วยที่คนไม่ค่อยรู้จัก แต่ก็มีเกราะสีดำที่เท่มากๆ และก็เหมาะกับคนขี้เกียจทำสีแบบผม ก็เป็นพัสดีของคุกที่ใช้ขังศัตรูที่เป็นตัวอันตรายต่อ Imperium ในเกมก็มี buff ที่ดีเป็นรองแค่ Chosen เลยนะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องราวของ Custodes ก็สามารถไปฟังในคลิป YouTube หรือว่าอ่านในวิกิ ไม่แน่ว่าในอนาคตนะครับ ผมก็อาจจะมาทำคลิปอธิบายเนื้อเรื่องแบบเจาะลึกมากกว่านี้ และก็เหมือนกับคลิปก่อนๆ แหล่งรวมข้อมูลเนื้อเรื่อง กฎ ข้อมูลยูนิตที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือหนังสือ Codex ถ้าเราไม่รีบก็รอ tenth Edition ไปก่อนก็ได้ครับ แต่ว่า ถ้าพร้อมส่งกองทัพกล้วยหอมจอมซนน่ะลงสนามรบแล้วของมันก็ต้องมีนะครับ ในส่วนของกล่องเริ่มต้นนะครับ ก็ขอพูดถึงกล่อง Boarding Patrol ว่าถ้าหาเจอก็ให้ซื้อเลยนะครับ ยูนิตในกล่องนั้นเนี่ยจำเป็นทุกตัว แต่ว่าถ้าไม่ทันก็ไม่ต้องห่วงครับ Combat Patrol ก็เป็นกล่องเริ่มต้นที่ดี ส่วนโมเดล Forge World นะครับ ถ้าหามือสองได้ก็ดี เพราะว่าอย่าคาดหวังว่าจะมาอยู่ในกล่องเริ่มต้นที่ลดราคา แล้วก็ถ้าไม่รีบอะไร รอช่วงท้ายปี กล่องเทศกาลคริสต์มาสก็น่าจะได้ยูนิตดีๆที่ลดราคาเยอะนะครับ สำหรับในวิดีโอนี้ผมก็ขอลงรายละเอียดที่กล่อง Combat Patrol อย่างเดียวก่อน สำหรับโมเดลภายในกล่อง กล่องนี้นะครับ ไม่มีตัว เอช คิว ที่เป็นตัวพิเศษ แต่ว่าเราสามารถต่อยูนิตในกล่องให้กลายเป็น เอช คิว ได้ Custodian Guard Troop ห้า ตัว ที่เราสามารถต่อให้ตัวหนึ่งนะครับ เป็น Shield Captain ที่เป็น เอช คิว และก็อีกตัวหนึ่งเป็น Vexilus Praetor Elite ที่ถือเสา buff ผมก็แนะนำให้ต่อเป็น Vexilus แค่ตัวเดียวนะครับ ที่เหลือต่อเป็นการ์ดธรรมดาดีกว่า เพราะว่า Shield Captain ปกติไม่ดีเท่ากับ เอช คิว ตัวอื่น Vertus Praetor Fast Attack สาม ตัว โดยที่ตัวหนึ่งสามารถต่อให้กลายเป็น Shield Captain on Dawn Eagle Jetbike เอช คิว ซึ่งผมก็แนะนำให้ใช้ เอช คิว เป็นตัวนี้นะครับ Sister of Silence สิบ ตัว ต่อได้ สาม แบบ Prosecutor Troop ถือปืน Bolt Gun Vigilator Elite ถือดาบ Witch Seeker Fast Attack ถือปืนไฟ ส่วนตัวผมมองว่าต่อเป็น Prosecutor ห้า ตัว Witch Seeker ห้า ตัวน่าจะดีกว่าครับ และก็กองทัพของ Custodes ไม่จำเป็นจะต้องมียูนิต Sister of Silence เยอะ แล้วก็ควรไปใช้ยูนิตตัวอื่นมากกว่า ช่วงถัดมานะครับก็คือในส่วนของการขยายกองทัพในหน่วย Troop ก็ขอเริ่มต้นที่ Custodian Guard ควรซื้อเพิ่มอีกสักกล่องนะครับ ติดโล่กับดาบก็ดี ถือหอกก็ดี แล้วแต่ความชอบ ถ้าอยากให้อึดก็ถือโล่ เพราะว่าดาบกับหอกนะครับต่างกันแค่ระยะกับ damage ที่ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมาก Sagittarum Custodian อันนี้ก็แล้วแต่งบนะครับ เป็นโมเดล Forge World ที่เอาความอึดของ Custodes บวกระยะยิง และก็ damage จากปืน Bolter ถ้ามีงบก็ดีนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นแบบเน้นระยะไกล แต่ว่าก็มีแต้มต่อตัวที่แพงกว่าการ์ดธรรมดา ในส่วนของ Elite ก็ขอแนะนำ Alarius Terminator ตัวนี้ผมแนะนำว่าซื้อมากล่อง สอง กล่องก็โอเคครับ แนะนำให้ติดขวาน เป็นยูนิตที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลย เพราะว่ามี Ballistus Grenade Launcher Custodes Warden ยูนิตนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าไม่อึดเท่ากับ Alarius แนะนำว่าให้ติดหอก stat ใกล้เคียงกัน Vexilus Praetor เป็นตัวที่สามารถต่อได้จากกล่องอื่นๆ ก็มี buff ที่ดีนะครับ แต่ว่าแต้มแพงสำหรับยูนิตตัวเดียว สำหรับตัวต่อมานะครับ Contemptor Galatus และ Achilles Dreadnought จาก Forge World ก็เป็นยูนิตที่ดีมากๆเลยนะครับ เสียที่ราคาโมเดลค่อนข้างแพง ถ้ามีงบเนี่ยผมแนะนำให้ต่อเป็นอาคิลัสสัก สอง ตัวก็ดีนะครับ ส่วนโมเดลตัวใหญ่ราคาแพงแบบนี้ ก็แนะนำว่าให้ติดแม่เหล็กไว้สลับร่างระหว่างกาลาตัสกับอาคิลัส ก็เป็นวิธีการประหยัดเงินที่ดี ในหน่วย Fast Attack Vertus Praetor แนะนำให้ติด Salvo Launcher นะครับ คุ้มค่าแต้มมาก ซื้อมาเสริมทัพอีก สอง กล่องก็ดีครับ เพราะว่าถ้าเราต่อจากกล่อง Combat Patrol เนี่ย ให้ตัวหนึ่งเป็น Shield Captain จะทำให้มีโมเดลเหลือนะครับ เพราะว่ายูนิตเนี่ยขั้นต่ำจะต้องมี สาม ตัว ไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถสร้างยูนิตได้นะครับ ยอมมีโมเดลเหลือดีกว่า แต่ว่าถ้าเราหาคนขายแยกได้ ก็ให้ซื้อเพิ่มอีก หนึ่ง ตัวกับอีก หนึ่ง กล่อง Witchseeker เอาไว้เติมช่องเวลาแต้มเหลือ กับจัดการกองทัพที่มีทหารราบเยอะ ในหน่วย Transport ไม่ค่อยจำเป็นนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ก็ซื้อ Rhino ของ Marine ปกติ แต่ว่าทำสีทองให้กลายเป็น Psykana Rhino เอาไว้ขน Sister of Silence ถัดมาก็เป็นหน่วย Heavy Support นะครับ หน่วยนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีงบหนาเท่านั้นเลย เพราะว่ายูนิตที่ดีมีแต่ของ Forge World ที่แนะนำก็มี Caladius Grav Tank วิ่งเร็ว ยิงระยะไกล แล้วก็damage แรงนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับรถถังคันอื่นเนี่ยก็อาจจะมีความอึดที่ไม่มาก แต่ว่าก็สามารถใช้ประโยชน์จากระยะในการยิงนะครับทำให้สามารถเอาไปสอยโมเดลของฝ่ายอื่นได้ ก็น่าจะเป็นหน่วย Heavy Support ที่ดีที่สุดของกองทัพ Custodes แล้ว Telemon Heavy Dreadnought อึดมาก ต่อแบบระยะไกลหรือว่าระยะประชิดก็ดี เหตุผลสำคัญที่สุดนะครับก็คือเป็น Dreadnought ที่เท่มากๆ แต่ว่าผมก็แนะนำให้ใช้เป็น Contemptor ที่เป็น Elite แทนดีกว่านะครับ ส่วนในหน่วยของ เอช คิว เนี่ยเลือกได้ไม่ยากเลยครับ Trajann Valoris เป็น เอช คิว ที่ดีที่สุดแล้ว ทั้งอึด ตีแรง สกิลประจำตัวก็ดี เปลี่ยน buff ในกองทัพก็ได้ ถึงจะโดน nerf ด้วยการเพิ่มแต้ม แต่ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ ข้อเสียข้อเดียวที่พอจะนึกออกเลยเนี่ยก็คือแต้มที่แพง ซึ่งถ้าเทียบกับตัวละครของฝ่ายอื่นที่มีแต้มพอๆกัน Trajann Valoris ก็ยังคงเป็นตัวละครที่เก่งอยู่ดีสำหรับ เอช คิว ตัวถัดมานะครับก็คือ Shield Captain Ondon Eagle Jetbike ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีมากอีกตัวหนึ่ง ตีแรง วิ่งเร็ว สามารถแว้นไปสอย เอช คิว ของอีกฝ่ายได้สบายๆเลยนะครับ Shield Captain in Terminator Armor ต่อได้จากกล่อง Alarius นะครับ แต่ว่าถูกกว่าร่าง Jetbike stat น้อยกว่า ก็ถ้าวัดกันด้วยแต้มก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะครับ แต่ว่าตัวละคร Jetbike เนี่ยก็แนะนำมากกว่าจริงๆ และ เอช คิว ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Blade Champion ซึ่งถ้าเราซื้อได้จากกล่อง Shadow Throne เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าใช้ตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าซื้อไม่ทันก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อแยกนะครับ ก็เป็นตัวตีระยะประชิดที่เก่ง แต่ว่าไม่อึดมากนะครับ ถ้าวัดกันด้วยยูนิตตัวอื่นของ Custodes สำหรับคลิปแนะนำการซื้อโมเดลทัพ Custodes ก็จบแล้วนะครับ ในคลิปถัดไปผมก็คงลงเกี่ยวกับ Tyranid ทั้งแนะนำทัพแล้วก็การซื้อ และผมก็วางแผนว่าจะพยายามทำให้มันทันเนี่ย ก่อนอัปเดต tenth Edition กำลังจะมา หลังจากนั้นก็คงพักเรื่องการซื้อไปก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาโฟกัสกับคลิปคอนเทนต์เนื้อเรื่อง แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ผมเห็นตัวอย่างของเกม Boltgun แล้ว น่าเล่นมากๆเลย ถ้าเกมออกมาเนี่ยก็อาจจะเอามาลงช่องนะครับ แล้วก็อาจจะพูดคุยแปลเนื้อเรื่องไปด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากดูผมลงคลิปเกมบ้าง หรือว่าอยากแนะนำพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ได้ตามปกติเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณคนดูที่เสียสละเวลามาฟังช่วงท้ายของคลิป แล้วก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ อยากพาใครเข้าลัทธิ โฟร์ตี้ เค ก็แชร์ไปล้างสมองคนนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ